สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะ มีคำถาม สวัสดีค่ะ ดิฉันเคยทำบัญชีการเงินมาประมาณ สิบเจ็ด ปี
ค่ะ
แต่เป็นบริษัทค่อนข้างใหญ่
อือฮึ
เลยไม่ได้ทำบัญชีบางส่วน ใช่ไหมโดยธรรมชาติเป็นแบบนั้นนะ
เลยทำบัญชีแค่บางส่วนค่ะอาจารย์
เลยทำบัญชีแค่บางส่วน ตอนนี้มาเป็นแม่บ้าน อยากรับทำบัญชีอิสระ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง อยู่จังหวัดอุดรธานีค่ะ สนใจเรียนกับอาจารย์ค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นหลังผ่าตัด ก็น่าจะคลอดลูก
ผ่าคลอดเนาะ
อ่านะ คลอดลูก ทำบัญชีการเงินมา สิบเจ็ด ปี เอา ยี่สิบสาม บวก สิบเจ็ด ก็อายุประมาณ สี่สิบ สี่สิบ ปี ถูกไหม
ค่ะ
ยี่สิบสาม จบป.ตรีใช่ไหม บวก สิบเจ็ด ก็ สี่สิบ อ่ะ
ๆ อา
สี่สิบ เนี่ย จะมารับทำบัญชีอิสระ
ค่ะ
แล้วก็ควรเริ่มต้นยังไงดี อาจารย์เจี๊ยบ แต่มีประสบการณ์นะ
อืม
แต่ทำงานบริษัทใหญ่อะ ไม่ได้ทำหลากหลายแน่นอนใช่ไหมมันวงจรใหญ่
ค่ะ ค่ะ กรณีนี้เนาะ อ่า ถ้าเราจะมารับทำบัญชีอิสระนะคะ ซึ่งการรับทำบัญชีอิสระนี้เราจะไปเจอธุรกิจขนาดเล็ก
อืม
ที่จะต้องทำตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะ ทุกหมวดหมู่ ทุก แบบ
ตั้งแต่ ตั้งแต่รับเอกสารน่ะ
เออ ใช่ ๆ ซึ่งก็มีหลากหลายประเภทธุรกิจอีก
อืม
นะคะ ดังนั้นเราอาจจะมีการพิจารณาก่อนว่า ส่วนที่เราจะมารับทำบัญชีอิสระนั้น เราจะเริ่มจากธุรกิจอะไรก่อนดี
อืม
นะคะ หรือจริง ๆ แล้วเราควรจะแบบว่าศึกษาให้มันหมดทุกประเภทธุรกิจเลย เพราะเราอาจจะไม่มีทางเลือกมากนักในการเข้าสู่วงการมารับทำบัญชีอิสระ
เวลาเขาจ้างเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเลือกไม่ได้ว่า
ใช่ๆ
ว่าเราถนัดแค่เพียงทำบัญชีร้านทอง แล้วเอารับเหมามาเราทำไม่ได้ก็ไม่ได้ถูกไหมฮะดังนั้นใครมาจ้างธุรกิจอะไรเราต้องมีความพร้อมที่จะรับงานตรงนั้น
อะฮะ
ก็ต้องพัฒนาความรู้ในธุรกิจแต่ละประเภทในการทำบัญชีแต่ละประเภทให้มันพร้อมสำหรับการรับงานมา
ค่ะ
และ สี่สิบ นี่ถือว่าพร้อมไหมที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าแน่นอนคุณอยู่บริษัทใหญ่เนี่ยมันคนละแบบกับการรับทำบัญชีอิสระ สี่สิบ
อืมๆอา
ต้องมาปรับตัวอาจารย์เจี๊ยบ
มันอาจจะยากหน่อย แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคนที่อายุมากกว่า สี่สิบ แล้วนะคะ อย่างเช่น ห้าสิบ กว่า หกสิบ หรือกำลังแบบเกษียณแล้ว แล้วไม่รู้จะทำยังไง เคว้ง เขายังสามารถเข้าสู่ในแวดวงของการรับทำบัญชีอิสระได้เลย
อ่า มี มีท่านหนึ่งแล้วกันนะ ยกตัวอย่างมาท่านเดียวเท่านั้นนะ มีพี่ท่านหนึ่งเกษียณมา หกสิบ แล้ว ทำงานราชการมาตลอดชีวิตนะ
เออ
ก็มาเรียนกับอาจารย์เจี๊ยบทุกคอร์สเลย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ เพราะว่าโดนเพื่อนเทงานบัญชี
ค่ะ อืม
นะเพื่อนที่ทำเป็นเขาก็เทงานไป เขาก็เลยมีแต่งานแต่ความรู้ที่จะทำพร้อมเนี่ยไม่มี ก็มาเรียนกับอาจารย์เจี๊ยบตั้งแต่ช่วงแรกนะ ตอนนี้ก็เปิดสำนักงานบัญชีก็คือรับทำบัญชีจำนวนมากเลยนะก็
ค่ะ อืม
ก็ยัง หกสิบ เนี่ยก็ยังเริ่มต้นใหม่ได้เลย ถ้า
ค่ะ
ถ้าใจมุ่งมั่นนะ ซึ่งพี่ท่านเนี้ยเขาใจมุ่งมั่นมาก เพราะว่ามีงานรออยู่ เหลือแต่แค่เพียงความรู้ที่จะทำงานตรงนั้น เขาก็เลย
ค่ะ
มาเรียนแล้วก็ทำงานได้
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าให้พูดถึงว่าจะเรียนคอร์สไหนดี จะอบรมคอร์สไหนดี
อืมอืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ในช่วงของการพักฟื้น การเรียนรู้ไปด้วย การดูแลลูกเล็กไปด้วยเนี่ยนะคะ ก็อยากจะแนะนำคอร์สนี้นะคะ คอร์สสำนักงานบัญชีค่ะ ซึ่งคอร์ส เพราะว่าเราจะไปรับทำบัญชีอิสระ เราก็ต้องรู้คอร์สสำนักงานบัญชี แต่ว่าการลงทุนเรียนคอร์สสำนักงานบัญชีเนี่ยจะราคาสูง
อืมสองหมื่น
นะ อา ใช่ค่ะ ราคา สองหมื่น บาท แต่เราจะเริ่มรู้เลยค่ะว่าการที่เราเนี่ยมารับทำบัญชีอิสระหรือมาเปิดสำนักงานบัญชีนั้น จะมีประเภทธุรกิจอะไรบ้าง เราในฐานะเจ้าของสำนักงานบัญชีเราจะต้องปรับตัวยังไง เริ่มต้นทำอะไรบ้างอะนะคะ ในคอร์สนี้ก็จะตอบโจทย์มากที่สุด
อืม
นะคะ
แต่ผมต้องบอกงี้นะก่อนที่คุณจะมาคอร์สสำนักงานบัญชีที่เราว่าเนี่ยที่อาจารย์เจี๊ยบแนะนำเนี่ยแต่ผมไม่อยากแนะนำให้คุณมาคอร์สนี้ก่อน
ค่ะ
คุณก็ต้องมาคอร์สพื้นฐานก่อนเพราะว่าไอ้คอร์สสำนักงานบัญชีมันมีการสอนการผูกผังในธุรกิจแต่ละประเภทถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่รู้จักโปรแกรม Express คุณยังใช้งาน Express ไม่ได้เนี่ยคุณจะมาคอร์สนี้ไม่ได้เพราะคุณจะไม่ไม่มีทักษะพื้นฐานสำหรับโปรแกรม
อืม
Express
ค่ะ
งั้นผมแนะนำให้คุณมานี่ก่อนบัญชี Express
ทำบัญชีภาคปฏิบัติด้วยโปรแกรม Express นะคะ
ใช่
ก็อาจจะมาเริ่มต้นจากการทำบัญชีรายเล็กๆก่อนนะคะ
อืม
การทำบัญชีภาคปฏิบัติด้วยโปรแกรม Express ก็จะเป็นการทำทั้งระบบเหมือนกัน แต่จะมีเพียงประเภทธุรกิจเดียวนะคะ ก็คือเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปหรือธุรกิจบริการแบบง่ายๆ
อืม
นะคะ สามารถลงคอร์สนี้ก่อนได้เลยนะคะ แต่จะไม่มีในเรื่องของการปิดบัญชีและออกงบการเงิน
ก็คือสอนแค่ Express พื้นฐานในธุรกิจซื้อมาขายไปทั่วๆไป
ค่ะ
ให้คุณรู้ basic ของโปรแกรม Express แล้วคุณค่อยขยับมาคอร์สสำนักงานบัญชีได้
ค่ะ
และนอกจากนี้นะฮะถ้าเกิดภาษีที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ทำในส่วนงานภาษีหรือเปล่าเราไม่แน่ใจถ้าภาษีคุณยังไม่มีความพร้อมเนี่ยผมก็แนะนำให้มาคอร์สภาษีด้วยดังนั้นคุณอาจจะเลือกเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้ทั้ง Express พื้นฐานและภาษีพื้นฐานเนี่ยมาเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้นะมาเรียนสองคอร์สนี้ก่อนแล้วค่อยมาคอร์สสำนักงานบัญชีพอมาคอร์สสำนักงานบัญชีแล้วคุณจะรู้แล้วคุณอยากจะรู้ว่าเพศรับเหมานำเข้าส่งออกผลิตร้านทองอะไรอย่างเงี้ยคุณค่อยมาลงแตกรายละเอียดของแต่ละคอร์สแต่ละคอร์สซึ่งเราก็มีอยู่ทั้งคอร์สออนไลน์และคอร์สอบรมสดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
คุณค่อยมาได้นะ
ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้นะที่อาจารย์เจี๊ยบแนะนำสรุปแล้วที่คุณถามมาผมบอกว่าคุณเริ่มต้นได้แล้วมันจะเรียนคอร์สอะไรซึ่งเรามีพร้อมหมดแล้วล่ะทั้งอบรมสดและออนไลน์คุณสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ at yellow training ครับ
ค่ะ